บริเวณแปลงที่ดิน สิบเจ็ด ไร่เศษนะฮะโฉนดนะครับด้านหน้าเนี่ยคือเป็น เป็นที่พักนะเป็นบ้านแล้วก็เป็นน่าจะเป็นพูลวิลล่านะแล้วก็จะมีบ้าน ข้างๆอีกนะครับ นี่ครับดูวิวนะครับ ด้านที่เห็นภูเขาอยู่นี่คือด้านทิศเหนือครับเนี่ยครับเป็นทิวเขาจันทร์บ้านสระน้ำใสนะครับ เห็นเทือกเขายาวตลอดเลยนะฮะ นี่ครับ พอช่วงนี้ด้านหน้าเนี่ยครับเนี่ยฮะถ้าด้านหน้าตรงนี้เลยก็จะเป็นมองไกลๆก็จะเป็นเขาลูกช้างครับ เขาลูกช้างนะฮะ ถนนธนรัตน์นะฮะ วันนี้ก็มันจะมีหมอกลงบ้างนะฮะมัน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 จะดูไม่ค่อยภูเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับด้านมันไกลอยู่แต่มองเห็นเขาสลับซับซ้อนสวยมากครับ ด้านตรงนี้นะฮะด้านหน้าเลยนะครับ พอขยับมาด้านนี้นะครับก็จะเป็น ด้านทิศใต้ครับเป็นทิวเขาใหญ่นี่ครับนี่ฮะทิวเขาใหญ่นะฮะ นี่ครับเห็นเกือบเต็มใบเหมือนกัน และด้านบนก็จะเป็นบ้าน ของท่านปลัดมหาดไทยแล้วก็จะมีอีกหลังหนึ่งที่กำลังสร้างอยู่นะกำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะครับอยู่อยู่ด้านด้านหน้าทางแปลงนี้ครับนะฮะ ครับ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านที่ของชาวบ้านอยู่แปลงหนึ่งนะฮะตรงนี้ไม่ได้ขายนะครับ นะครับวิวแบบนี้นะครับ สวยครับที่แปลงนี้สวยมากนะครับวิวนี่ รูปรูปที่ก็สวยนะฮะเนี่ยครับเป็นแบบนี้เลยตามตามตามที่ เป็นต้นข้าวโพดเนี่ยครับเห็นไหมฮะเนี่ยที่ต้นข้าวโพดที่ตัดไปนะฮะที่ก็จะตามรูปโฉนดเลยสวยมากนะครับ เนี่ยซูมอีกนิดนึงเนี่ยภูเขานะครับ เห็นภูเขาแบบนี้นะฮะแปลงนี้ แนะนำแปลงนี้นะครับนะฮะ